พื้นที่ตรงนี้ประมาณสองไร่นะครับเพื่อนๆพี่เนาะวันก่อนนะครับผมจ้างรถไถมาดันต้นกล้วยออกแล้วก็ไถดินตากทิ้งไว้แบบนี้นะครับก็ใช้เวลาไปทั้งหมดสามชั่วโมงนะครับชั่วโมงละแปดร้อยบาทนะครับสาม แปด ยี่สิบสี่นะครับก็จ่ายไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อย บาทนะครับเพื่อนๆพี่เนาะมีเพื่อนๆพี่ๆบางคนนะครับคอมเมนต์มาถามผมนะครับว่าจ้างรถไถมาจากดาวอังคารเหรอทำไมถึงแพงจังนะครับพื้นที่แค่สองไร่ทำไมจ่ายตั้ง สองพันสี่ร้อย นะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะก็คลิปนี้นะครับผมก็อยากจะมาขอความรู้กับเพื่อนๆพี่ๆเหมือนกันนะครับว่าการที่เราจ้างรถไถมาไถที่หรือว่ามา ไถดินมาไถดินทำสวนทำไร่ทำนานะครับมันแตกต่างกันไหมที่นี่นะครับเขาจ้างเท่านี้จริงๆนะครับปีก่อนนะครับตรงนี้ผมก็จ้างเท่านี้นะครับเพื่อนๆพี่เนาะ เพราะว่าคอมเมนต์ที่เพื่อนๆพี่คอมเมนต์มาเนี่ยเหมือนราคาเนี่ยมันต่างกันมากผมก็เลยอยากจะ ขอความรู้กับเพื่อนๆพี่ๆเนาะที่มีความรู้นะครับหรือว่าเคยจ้างรถไถมาไถที่ไถสวนให้นะครับว่าจ้างกันแบบไหนคิดกันยังไงนะครับเพื่อนๆพี่เนาะก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยผมก็อยากจะรู้เหมือนกันผมไม่รู้จริงๆนะครับเพื่อนๆพี่แปลงนี้ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับยังจะต้องจ้างรถไถเข้ามาไถอีกนะครับทีนี้เราก็จะจ้างเข้ามาไถทำร่องก็คือมาทำร่องปลูกกล้วยแล้วก็ ทำร่องวางระบบน้ำรอบสองเนี่ยจะแพงเพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับการทำแปลงทำร่องเนี่ยมันต้อง เป๊ะนะครับเพื่อนๆพี่เนาะต้องเรียบต้องสวยเดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันนะครับว่า ค่าใช้จ่ายเฉพาะไถที่เฉพาะจ้างรถไถนะครับจะหมดไปเท่าไหร่เนาะแปลงนี้นะครับเพื่อนๆพี่เนาะอย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่คนไหนเคยจ้างรถไถมาไถไร่ไถสวนให้นะครับว่าจ้างกันแบบไหนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่เนาะว่าราคาเนี่ยมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ